สวัสดีครับผมก็พบเกม douluodalu เอ้ย น่าใช่แหละ douluodalu อีกเช่นเคยนะครับผมนะก็เกมถังซานนั่นแหละนะที่รวนๆเนี่ยเพราะว่าอัดคลิปครั้งแรกเนี่ยลืมเปิดไมค์นะครับผมนะรอบนี้ก็มันอัดซ้ำนะครับผมนะไม่เหมือนหรอกใช่เลยนะฮะ ก็ในเวลาตี 5ของเช้าวันอาทิตย์นะครับผมเซียนเต้าหลิวได้ทำการเข้ามาในเซิร์ฟนะครับผมนะฮะ ก็สำหรับคนที่ต้องการเปิดตัวละครนะผมตัวนี้เนี่ยควรมีในทีมนะฮะนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากนะครับผม นะแต่นี้เรายังไม่พูดถึงทางด้านความสามารถของตัวเขาเนาะแต่จะพาไปดูแพ็คเติมเงินดู Step Up ครับผมแล้วก็เปิดกาชานะฮะ โอเคครับผมเราก็ออกไปแล้วไปดูที่มอนะฮะ <coughs> เริ่มที่แพ็ค19 บาทนะฮะ19 บาทเนี่ยก็ได้หน้าตาเหมือนเดิมเลยครับผมก็คือตัว3ใบนะจาก30แล้วก็ได้375หินแก้ว94นะครับผมตรงนี้ก็ คุ้มดีนะครับผมก็สำหรับคนที่ซื้อเนี่ยก็มีปัญหาเลยนะ20 บาทต่อวันเองนะก็10 บาทก็ได้30 โลครับผมเสียเงิน200 บาทนะฮะก็ ถือว่ามันเสียไม่เยอะเนาะก็น่าจะพอใช้กันได้อยู่20 บาทต่อวันนะฮะ แล้วก็ใครมีงบเนี่ยมันก็ สามารถซื้อแพ็คตรงนี้ได้นะผมใช้เพชรซื้อนะฮะ138 เพชรนะก็ได้2ใบนะผมตัว2ใบกับไส้กรอก30นะซึ่งเราจะซื้อวันละ10ใบใช่ไหมก็เป็น690นะฮะ10ใบก็จะหมด 6,900 นะครับผมตัวนี้แนะนำซื้อนะสำหรับคนที่กำลังทรัพย์น้อยหรือตั๋วที่ยังไม่พอครับผมตัวนี้คุ้มที่สุดนะฮะ แล้วคุ้มอันดับ2ก็ผมก็แนะนำเป็นเพชร ตัวนี้ครับผมตัวรายวันนะก็คือตัว 1,080 เพชรนะครับผมตรงนี้เนี่ยนอกจากจะได้ตัว10ใบแล้วคุณยังได้ทางด้านปราณจักรวาลนะฮะ ซึ่งเอาไปบวกวงแหวนแสนปีได้ครับผมตรงนี้เหมาะกับทุกไอดีแหละแน่นอนครับผมว่าเราได้ใช้หนักแน่นอน นะช่วงหลัง นะอันนี้คุ้มมากนะครับผม สำหรับคนที่ต้องการตั๋วแล้วก็ มีงบหน่อยนะฮะ แล้วก็หากคนแบบ รวยรวยรวยเลยแหละครับผมนะก็คือซื้อ268เพชรนะฮะก็จะตกที่ 1,340 นะครับผมเราได้10โลกาชากับ20โลสุ่มจิตนะฮะซึ่งสุ่มจิตเต้าหลิวเนี่ยในอีก5วันเดี๋ยวเขาจะมานะครับผมนะทำให้กระแสการสุ่มจิตเนี่ยแล้วจิตตัวนั้นโดนอัพขึ้นมาเนี่ยทำให้ status มันพุ่งสูงนะฮะเต้าหลิวเนี่ยจะเก่งเรื่อง Max HP นะครับผมยิ่ง Max HP สูงเนี่ยยิ่งเก่งมากนะฮะ นี่เป็นแพ็ค เริ่มต้นที่อยู่ในร้านค้านะครับผมนะฮะทีนี้เราจะดูในแพ็คในร้านค้าที่อยู่ในมอนะครับผมนะ เนี่ยก็คือบัญชาศักดิ์สิทธิ์นะครับผมตรงนี้เราสามารถซื้อได้นะฮะเนี่ยคือข้างบนเนี่ยเรารับฟรีได้ภายใน8วันนะฮะ นะครับผมแล้วส่วนไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยก็ให้เราซื้อ นะครับผม ซื้อแล้วก็จะได้รับเพชรนะฮะก็คือรวมทั้งหมดเนี่ยมันได้เท่าไหร่มันจะบอกอยู่นะฮะเห็นไหม ก็คือ48ตัวกับ 1,920 เพชรนะฮะตอนนี้ถือว่าคุ้มนะผมสำหรับคนที่ยังตั๋วไม่ครบนะฮะก็ให้ซื้อนะครับผม นะฮะ ก็ เรื่องเพชรในการที่เราเอามาซื้อพวกตัวต่างๆเนี่ยเราก็น่าจะได้รับกันวันนี้แหละนะครับผมก็คือทางด้านกล่องหลงๆนั้นเราสามารถกดรับเพชรได้นะฮะ เนี่ยเราก็กดรับกันมาแล้วนะครับผมอย่างผมกดรับมานะ 14,000 นะฮะก็เอามาช่วยเสริมพลังกาชาเรานะฮะนี่อย่างสำนักผมก็เริ่ม โขกกันแล้วครับผมนั่นเดี๋ยวเราจะโขกตามเขานะฮะ ที่เรามาดู Step Up ครับผมนะฮะเซียนเต้าหลิวนะเราจะมาดู Step Up ข้างล่างก่อนนะก็คือ30 60 90เนี่ยเหมือนกันนะผมก็คือ20สุ่มจิตกับสุ่มมิจจารนะครับผมก็ยังไงก็ให้เลือกสุ่มมิจจารนะก็พอมีลุ้นดอกเต้าหลิวนะครับผมก็แค่ลุ้นนะฮะ150 โลครับผมก็เป็น จิตแบบสีแดงนะครับผมนะฮะ แล้วกระดูก3ดาวนะซึ่งบอกไว้ก่อนว่าแต่ละเซิร์ฟของตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าบางทีอายุเซิร์ฟมันต่างกันเนาะ นะผมว่า ก็ไม่มีอะไรแนะนำนะฮะ อยู่ที่ว่าตอนนั้นเนี่ยเซิร์ฟคุณต้องการอะไรมากกว่านะผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละเซิร์ฟมันต่างกันจริงๆเชื่อผมนะฮะ แล้วก็230 โลครับผมให้เลือกแขนของเต้าหลิวนะฮะแขนจรัส วันใหม่แสงจรัสวันใหม่นะครับผมตัวนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะเลือกเลยแล้วก็มาใช้ซะ320 โลครับผมก็เป็นหัวของพี่แกนะฮะคือแสงศักดิ์สิทธิ์พริบตานะนี่ก็เลือกไปเลยครับผมไม่ต้องคิดเยอะนะฮะ นะ เป็น คือผมไม่ได้อ่านนะฮะผมไม่ได้อ่านของเต้าหลิวมาแบบเต็มๆนะแต่ถ้าเกิดทั่วๆไปนะฮะการเลือกเล่นเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบเนาะ ใครมีงบน้อยเนี่ยก็เล่นแค่แขนพอนะเอาแค่ PVE พอครับผม นะฮะเอาแค่ PVE พอครับผมใครอยาก PVP แล้วก็เอาหัวนะฮะอันนี้พูดถึงสำหรับคนที่มีงบน้อยนะสมมติคนเปิดมา 30-40 โลแล้วออกเนี่ย บอกว่าเอ้ยฉันก็ไม่ได้เก่งเรื่อง PVP อะไรเงี้ยไม่อยากจะไปยุ่งทางนั้น เอาแค่230 โลดีไม่ว่าอะไรเงี้ยเอาแค่แขนก็ได้นะครับผมไม่มีปัญหาเลยนะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยเล่นเกมนี้ก็ฝักใฝ่แค่ PVE เนาะเล่นกิจกรรมเล่นด่านตีกระดูกตีตุ๊บตับตุ๊บตับแค่นั้นผมไม่เน้น PVP สู้คนเนาะอย่างผมเนี่ยก็ไม่เน้นสู้คนนะฮะเน้นสู้กับบอทอย่างเดียวนะครับผมนะ ก็มาดูที่ของขวัญอัพดาวนะฮะ4ดาวเหลืองนะครับผมได้ตั๋ว10ใบนะผมอยากจะกัดเวลานะต้องใช้นะครับผมตรงนี้ ไม่งั้นพอตั๋วมันออกไปมันก็จะแบบหมดนะฮะ5ดาวเหลืองครับผมก็ได้ตั๋วจำกัดเวลาอีก15ใบครับผมแล้วก็โซ่เย็น ตกค่ำต้ยตกต่ำนะครับผมก็เป็นการปลดเขาเรียกอะไรนะ อะไรว่าเดี๋ยวนะ ปลดจากเลเวล50เป็น60นั่นเองครับผมไอ้ค่าสายใยนะฮะ แล้วก็1แดงนะครับผมเราก็ทำการ ได้ตั๋วอันนี้ไปนะครับผมตั๋วจำกัดเวลา25ใบนะฮะ แล้วก็ สำหรับ2แดงนะครับผมเราก็จะได้ทางด้านตั๋ว50ใบนะฮะแล้วก็ไอ้สุ่มกระดูกเทพล้อมเนี่ย นะตอนนี้ก็ผมก็ยังไม่เคยมีสักชิ้นนะมันก็ น่าสนใจนะแต่ มันจะถึง2แดงหรือเปล่านี่คือดวงทั้งนั้นนะครับผมนะ ที่3แดงนะฮะก็ได้ตั๋วอีก50ใบเนาะตั๋วจะเวลาหมดนะฮะทั้งหมดเดี๋ยวให้ตั๋วจำกัดเวลาอย่างเดียวนะครับผมนะฮะโอ้ตื่นเช้ามาลิงก็จะพันกันอีกนะฮะอ่ะทีนี้สีดาวแดงครับผมก็ให้ตั๋วอีก50ใบแล้วก็เลือก สุ่มกระดูกวิญญาณนะครับผมกระดูกเทพหลอมนะฮะ แล้วก็5ดาวแดงครับผมก็เป็น skin ของพี่แกนะฮะเรามาดูความต่างของ skin เนาะเรานี่เห็นไหมฮะ ดั้งเดิมก็เป็นก็เท่แล้วนะครับผมก็มีออร่าทองนะแต่อันแบบใหม่ก็เป็นแนวแบบติด dark หน่อยก็คือจากชุดสีฟ้าๆออกดำๆก็มาเป็นชุดสีออกแวมไพร์เนาะก็คือติดม่วงดำนะฮะ แล้วก็มีปีกทูตสวรรค์ออกมาจากหลังนะฮะ นะอันบนที่ปีกยังไม่งอกนะครับผมนะยังตัวไม่เต็มใบนะฮะ นะแต่ชุดไหนก็สวยนะแล้วแต่คนชอบนะฮะผมว่าชุดแรกสวยกว่านะฮะเหมือนหลงๆแหละนะฮะ เหมือนหลงๆเลยแล้วผมหลงๆในความรู้สึกผมอะหลงๆร่างสีทองเนี่ยสวยกว่านะแต่ที่ผมเปิดหลงๆตัวนี้เพราะมันมีกระดูก limited เนาะแล้วก็ได้ act เทด้วยว่าอะไรเรามีนะเรามี5แดงนะเว้ยอะไรเงี้ยนะครับผมนะได้ act เฉยๆ นะโอเคเราก็มาสุ่มกาชาเลยครับผมไม่ต้องคิดเยอะนะฮะ <coughs> อยากจดจังเลยแต่ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับผมอ่ะงั้นไปทีละ roll แล้วกันนะ มาที่10 roll แรกครับผมไป ออกเร็วๆหน่อยก็ดีนะอยากเสียวว้าวเหมือนกันตุ๊บเข้ามา10 roll เสียวไปครับผม20นะฮะมังกรทะเล30ครับผม40ครับ เดี๋ยวสุดท้ายแน่นอนเลยเนี่ย50 50บอกแล้วเต้าหลิวครับผมนะฮะตัวแรกนะดูครับผมพูดในพิธี เขาเรียกว่าลงมาจุติตุ๊บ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 โอเค50แล้วนะจ๊ะ ใครโอเคครับผมนะไปอากีซะแล้ว <laughs> ทีนี้ก็จะเปลี่ยนตู้นะครับผมนะฮะ ไอ้ทางกับอะไรนะอะไรสมุดเนี่ยครับผมก็เปลี่ยนเป็นกล่องอันนี้นะฮะพอได้เลือก อะไรสักอย่างครับผมในนี่นะ นะครับผมก็เดี๋ยวเอาไปเลือกนี้นะฮะทีนี้เราเปิดต่อครับผม ก็นับต่อนะก็เป็น60โลนะครับผม60ครับผมคราวนี้ เอ้าชิบหายมันออกไปจังวะ <laughs> นะฮะ เอ้ย นะครับผมออกไวมากเลยอ่ะ60โลคือจบกล่องเลยอ่ะ นะฮะเอางั้นก็จบไปเลยแล้วกันครับผมนะฮะ แล้วก็70โลครับผมคราวนี้โอ้60โลนี่คุ้มว่าที่ดวงมาเว้ยมีแถมปะเนี่ย นะฮะอันนี้ก็เป็น70นะครับผม80ครับ90ครับกุยเมยนะฮะมาให้มันท่าแดงสักทีเถอะเว้ยหรือมันท่าแดงไปแล้วก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็101ปะ นะครับผมเดี๋ยวขอไปนับหน่อยนะฮะ101พอดีครับผมมาที่110ฮะ นะขอสักหนึ่งแดงได้ปะระหว่างจะถึง320เนี่ย110นะ 120 130 140 150 160โอ้ไก่แท้หมาลบอีกแล้วอ๋อนาน่า <laughs> 170ใช่ปะผมนับถูกปะเนี่ย แล้วก็180ครับผมตอนนี้ โอ้ไม่มาเลยนะเงียบกริบไปนะฮะ แล้วก็10ครับ200 200แล้วแมวมาแทนนะครับผมตอนนี้นะเดี๋ยวนับก่อนนะ200เป๊ะๆนะฮะเราคงไม่ได้พลาดอะไรไปเนาะเราก็ดูแล้วนะโอเคฮะ อีก120โลนะครับผมก็210นะฮะตอนนี้ ตู้มครับผม นะฮะ220อ๋อมังกรทะเลนะผมออกยามาเยอะจัดนะฮะ 230ครับ อุ้ย ปักเป้าเพิ่งมีปะเนี่ยตัวแรกของดีปะโอ้ตัวแรกของดีจริงด้วยเว้ยปักเป้านะฮะ230เนาะอันนี้ นี่แอคจากนานนะครับผมนะฮะ240 250 260นะครับผม270โอ้ไม่แถมเลยนะฮะ <laughs> หยิบกิ๊บเลย แมวมังกรนะครับผม280นะฮะ290เอ้ยผมนับไปมันช้ากว่าที่คิดเนี่ย <laughs> เพราะมันถึง300แล้วปะ อ๋อ290แล้วนะฮะอีก3ครั้งนะครับผมนะเรานับถอยหลังนะครับผม3นะฮะ2 1โอเคปิดด้วยตุกอูปอนะครับผมแสดงว่าเราดวงดีครับผมออกเร็วนะฮะแต่ก็ดีครั้งเดียวนะครับผม นั่นเราทำการันตีไว้ที่269โลนะฮะก็โอเคนะผมว่า หมดง่ายดีนะประหยัดดีนะครับผมแล้วก็รับมันให้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเลือกกันอีกรอบหนึ่งนะว่าจะอะไรอีกนะครับผม ตรงนี้เราก็เลือกกระโหลกนะเดี๋ยวเช็คดูตัวเองดีนะครับผมดูดีนะกากระถูกเนี่ย นะผมจะเมานะฮะ อย่าเมานะนะฮะเพราะงั้นได้มารีบเลือกเลยนะผมจะเมา นะครับผมนะ ทีนี้ก็ของทั่วไปนะผมสุ่ม SR อะไรเงี้ยแล้วก็ เลือกสุ่มจากขั้นสูงมานะฮะ สุ่มจากขั้นสูงมาอันนี้ก็จะเมานะครับผมดูดีนะฮะสายตา อ่ะ3ดู3ใบที่จะมีโอกาสตะลิงตัวหนึ่งปะ3 2 1ลุย โอ้โหนาหน้าครับผมไปเลยครับผม โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนานสิจ้าคนสวย ไม่ได้กายแท้หรอวะเนี่ยอ๋อกายแท้ 3 2 1ลุยครับผมโอ้โหหมาลมนะฮะก็ดีนะครับผม3 2 1โอ้โหปักเป้าเฮียพอมันออกมาต่อเลยเว้ย เห็นน้องทองนึกว่าแต่เซียนเต้าหลิวตอนแรกช่างมันนะผมเราก็ถือว่าได้ของที่ต้องการรวดเร็วนะฮะถึงมันจะไม่ดีแบบต่อเนื่องเนาะก็ช่างมันนะฮะ ก็ ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะค่อนข้างดีนะครับผมได้ไวดีนะฮะ ก็ใครที่เปิดอยู่ก็ขอโชคดีแบบผมนะฮะจบไวนะก็คือ60 โลได้ทุกอย่างเลยนะแบบโคตรฟุกนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดผมเอาเต้าหลิวนะเอาแค่แบบว่า3 ดาวพอนะฮะเท่านั้นพอนะผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะบางทีอาจจะมีมือบอลกดต่อด้วยนะ นะครับผมนะฮะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะฮะ เราเจอในคลิปต่อไปนะสวัสดีครับผม